ชุดประจำชาติของกัมพูชาในอดีตและปัจจุบันทำไมมันถึงได้เปลี่ยนไป สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนมองไทยให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับโดยทางเพจอาเซียนมองไทยเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่านี่แหละชุดประจำชาติของเขมรจงยอมรับตัวตนเดิมที่แท้จริงของตัวเองซะแล้วเลิกอ้างสิทธิ์ของคนอื่นเสียทีกลับไปใช้วัฒนธรรมของตนเองซะเลิกดูถูกชาติอื่นเสียทีแล้วก็เลิกเคลมเลิกอ้างสิทธิ์มัวๆยอมรับความจริงแก้ไขสิ่งผิดถึงจะได้รับการยอมรับจากไทยเลิกทำตัวไร้ศักดิ์ศรีได้แล้วมันน่าสมจุดๆซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยชาวไทยท่านแรกเนี่ยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าจริงๆแบบชุดน่ะสวยนะลองปรับโทนสีชุดให้เป็นพาสเทลวินเทจ earth tone อะไรประมาณนี้น่ะสวยเลยหรือถ้าหากว่าชอบสีสดจัดๆน่ะก็ลองใส่ลวดลายแนวชนเผ่าแอฟริกาใต้ดูได้แบบนี้น่ะก็เลิศนะแต่ก็นั่นแหละขี้เกียจพัฒนาเองชอบขโมยเอาคอมเมนต์ต่อมาครับเอาตรงๆคือก็สวยดีนะคะทำไมเขาไม่ชอบใส่ คอมเมนต์ท่านถัดมากล่าวว่าก็สวยมากนะถ้าสาวยุคปัจจุบันน่าจะแต่งตัวสวยขึ้นกว่ายุคเก่าไปอีกคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าประเทศนี้น่ะเขาไม่รู้จักสีพาสเทลเลยหรอคะ คอมเมนต์ท่านถัดมาปัญหาก็คือไม่มีปัญญาต่อยอดไม่มีปัญญาทำให้มันดีขึ้นไม่คิดจะทำไม่อยากทำอยากอยู่เฉยๆคอมเมนต์ท่านต่อมาครับสวยดีนะแต่คนในชาติไร้ฝีมือไม่สามารถหยิบขึ้นมาพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยได้เน้นก๊อปปี้ไม่เน้นใช้สมองเพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองคอมเมนต์ต่อมาพัฒนาเองไม่เป็นเห็นคนอื่นสวยกว่าก็อยากจะได้ของคนอื่น คอมเมนต์ต่อมาครับก็สวยนะแต่มันตกค้างมาตั้งแต่ตอนอยู่กับไทยแล้วไม่รู้ที่มาที่ไปก็เลยต่อยอดไม่ได้แบบดูเชยตลอดแบบนี้แหละคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าจริงๆแล้วนะมันก็สวยนะทำไมถึงไม่ต่อยอดสร้างสรรค์ลวดลายใหม่ๆทำเครื่องประดับสวยๆแต่ก็นะประเทศเขานะไม่ได้ส่งเสริมในองค์ความรู้เพราะว่าเขานะเก่งแต่การเคลมคอมเมนต์ท่านถัดมาอยากจะดังอยากจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักก็เลยเกาะกระแสจากไทยแต่เกาะไปเกาะมาดันคิดจริงๆว่าเป็นของตัวเองทุกอย่างคอมเมนต์ท่านถัดมาครับจริงๆแล้วชุดกัมพูชาน่ะก็สวยมากนะน่าเสียดายที่คนรุ่นหลังไม่ยอมต่อยอดไม่รักษาสืบสานกลับมาเห่อชุดไทยแทนเพราะว่าละครบุพเพสันนิวาสคอมเมนต์ท่านต่อมา ชุดไทยคนไทยใส่เป็นรู้วิธีใส่ใส่แล้วดูดีคนไทยใส่ชุดจีนญี่ปุ่นก็ดูแปลกๆคนเขมรก็เช่นกันควรใส่ชุดของตัวเองอย่าพยายามเป็นไทยเลยเป็นเขมรนั่นแหละดีที่สุดแล้วเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดคอมเมนต์ถัดมาครับมันสวยนะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยแต่ทำไมคนเขมรไม่ชอบแต่มาโปรโมทชุดไทยแทนทีนี้ไทยก็เลยยิ่งดังไปใหญ่ขอบคุณกัมพูชานะที่ทำให้ประเทศไทยนะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นคอมเมนต์ท่านต่อมาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยเอามาประยุกต์ให้ทันสมัยเรื่องลายต่างๆต่อยอดได้อีกเยอะเสียดายคนเก่งๆนะมีความรู้น่าจะมีน้อยคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่ามันก็สวยดีนะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ว่าทำไมคนเขมรถึงไม่ชอบและไม่หวงแหนงงคอมเมนต์ถัดมาชุดลิเกไทยเมื่อ30 ปีที่แล้วยังสวยกว่านี้เลยฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับมันก็สวยดีนะทำลายผ้าให้ดูสวยคลาสสิกก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกไม่ต้องวูบวาบมากก็สวยแล้วคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าเขมรเขาไม่ยอมรับหรอกว่าชุดนี้เป็นชุดดั้งเดิมของชนชาติเขาเขมรน่ะเขาลืมชุดประจำชาติของตัวเองแล้วมาเอาชุดไทยเป็นของตัวเองคอมเมนต์ท่านถัดมาครับชุดประจำชาติเขมรน่ะก็เป็นชุดพระราชทานไม่ใช่หรือไม่ชอบนะก็สร้างเอาเองสิครับคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้สั้นๆว่าก๊อปปี้ง่ายกว่าพัฒนาเองทำให้เป็นคอมเมนต์ท่านต่อมาแต่ก่อนก็แต่งชุดของตัวเองนั่นแหละพอได้ชมบุพเพสันนิวาสก็แค่นั้นแหละหันมาใส่ชุดไทยถ้าแค่ใส่ก็ไม่ว่าหรอกดันมาเคลมอีกและคอมเมนต์ท่านสุดท้ายกล่าวไว้ว่าชุดซัมปอตเท่ากับชุดสมโภชในสมัยร.5ทรงประทานให้ราชสำนักเขมรได้สวมใส่เพื่อเป็นการสมโภชในวาระที่เขมรได้ผลัดเปลี่ยนอาณานิคมจากสยามไปสู่ฝรั่งเศสซึ่งก็เรียกเพี้ยนจากเสียงสมโภชเป็นซัมปอต เรื่องราวที่2ของคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนมองไทยนะครับโดยเขาก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า มีชาวสยามวงเล็บเสียมกุ๊กมากมายบนกำแพงนครวัดแต่ว่าชาวกัมพูชาน่ะไม่กล้าเปิดเผยกลัวอะไรหรือเปล่าครับไม่ต้องเถียงกันว่าภาพสลักเสียมกุ๊กไม่ใช่สยามหรือตัวอักษรมันเขียนเหมือนกันมึงแค่อ่านไม่ออกแล้วก็มโนเรื่องการแต่งตัวว่าเป็นคนละพวกซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับเพราะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาก็ได้พยายามลบคำว่าแนะสยามกุ๊กออกจากกำแพงนครวัดของเขานั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยก็จะอ้างไปเรื่อยว่ากองทัพที่เห็นในกำแพงนครวัดของกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่ชาวสยามแต่อย่างใดโดยที่เขาเนี่ยก็มักจะบอกว่าเป็นจักรวรรดิของอินเดียบ้างเป็นมองโกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็มักจะพูดอยู่เสมอนะครับว่าชาวไทยเนี่ยอพยพมาจากจีน เอาละครับซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวเน็ตมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยชาวเน็ตท่านแรกเนี่ยก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่าเนี่ยไปว่าเขามากๆจากหายแค่จารึกแล้วก็ข้อความเดี๋ยวก็หายกันทั้งกำแพงเอาหรอกจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับเอาไว้ด้วยนะครับว่ามันไม่กล้าทำหรอกเขาจ้องจะปลดออกจากมรดกโลกอยู่คอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวแบบติดตลกเอาไว้ว่าแค่ต่อแถวแล้วก็หันมาคุยกันแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นบรรพบุรุษของกูเองสมัยตอนต่อแถวหน้าเสาธงทุกวันน่ะก็หันมาคุยกันทุกวันฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าอย่าโกหกชาวโลกเลยไทยแลนด์จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าอยู่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามภาพหน้าปกไปเถอะครับไม่ต้องออกมาแสดงความคิดเห็นโง่ๆคอมเมนต์ท่านถัดมาครับคำว่าไทยหรือว่าเสียมสำหรับเขมรแล้วนะมันน่ากลัวจริงแหละคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้เข้ามากล่าวไว้ว่าชาวเสียมนะมาจากจีนจริงๆครับจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าแล้วพวกเองน่าจะลบจารึกนั้นออกไปทำไมถ้าหากคิดว่าพวกเราน่ะเกิดหลังและมาจากจีนคอมเมนต์ท่านถัดมาครับภาพจำเขมรสุโขทัยคืออาณาจักรแรกมันจะเปลี่ยนครับเขมรไม่อยากเขียนว่าสยามมีตั้งแต่สุริยะวรมันที่2แถมยังใส่เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับก็มีนะมีแค่ผ้าเตี่ยวกับเชือกคล้องคอคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าต่างหูมีปรากฏอยู่ในอยุธยาในขณะนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่ามันมีความลับอยู่ในใจไม่กล้าเปิดเผยมันมีน้ำตามันมีความเศร้ามันมีความระแวงมันกลัวความจริงเปิดเผยว่ามันเป็นจุดๆคอมเมนต์ท่านถัดมาครับมันบอกว่าเป็นทหารรับจ้างมาจากแถบมองโกเลียยิ่งใหญ่แล้วก็ร่ำรวยมากถึงจ้างทหารรับจ้างมาได้ คอมเมนต์ถัดมาครับอังกอร์วัดก็ตั้งอยู่ในเมืองเสียมราชชื่อก็บอกว่าในเมืองของพวกเสียมคอมเมนต์ท่านต่อมาครับบรรพบุรุษของคนไทยในปัจจุบันน่ะไม่ได้มีแค่กองทัพเสียมต้องรวมกองทัพละโวด้วยเพราะว่าอยุธยาน่ะเกิดการรวมกันของละโวกับสุพรรณคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้เข้ามากล่าวไว้ว่าฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไรคุณกำลังเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้เป็นนิยายเพื่อให้คนรุ่นหลังต่อไปเกลียดชาวเขมรมากยิ่งขึ้นจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าไปบอกคนในชาติของตัวเองก่อนไหมให้หาความรู้จริงๆที่เป็นข้อมูลจริงๆที่คนทั่วโลกเขารู้ไม่ใช่นิยายเขมรที่วุ้นเส้นแต่งให้อ่านคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเราภูมิใจที่เป็นชาวเสียมต่างจากเขมรที่ไม่ชอบให้เรียกว่าเขมรเรื่องเคลมน่ะหน้าหนาพอเรียกเขมรน่ะหน้าบางขึ้นมาทันทีฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านถัดมาครับเสียมกุ๊กละโวพี่ไม้คนไทยไม่ละเมนที่สำคัญนะเขาอยู่บนขบวนทัพหน้าหมดด้วยกันแสดงว่าพวกเขานั้นเป็นกลุ่มเดียวกันเสี่ยมกุ๊กเดินอย่างผ่อนคลายไม่กังวลต่อระเบียบแบบแผนทหารของเมืองพระนครแสดงว่าพวกเขานะคือผู้ที่มีอำนาจอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของกองทัพไม่หวั่นเกรงอำนาจใดและการเดินอยู่แถวหน้าสุดเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะในการยาตราทัพสวนสนามคอมเมนต์ท่านถัดมากล่าวไว้ว่าหลังยุคพระนครพวกกมีมันจะสามารถสร้างศาสนสถานได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีตัวอักษรใช้และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า กลัวความจริงที่ไม่ตรงกับสิ่งที่มโนนึกตามใจของตัวเองก็แค่นั้น หากทุกท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป